กบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปไปมันสุขทุกคนเราเมืนเอนี้ก็มาพบกับสองบาซา,านซาแนลคือเก่าเนาะทุกคนนี่บาซานกะสิมารีวิวที่อยู่เรือเที่ยงหน้าเนาะของบาซานเนาะเดี๋ยวเรากไปดูก,กันเลยตอนนี้ก็อยู่ห,หนันอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามแรงเนาะอากาศเย็นดีนี่เนาะอยู่ห,หนันอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง เดยวสียหายเบิงเนะาะเชียงหน้ารือว่าที่อยู่ของบาชานชาแนลเนาะทุกคนนี่เนาะมันก็นาซิบลูลาไปได้เนาะทุกคนแบบบันนอกบันนอกนะแนตะ่ว,ว่าบาชานกับบรีลังเกียดเนาะที่เฮาใส่ชีวิตแบบบานๆแบบนี้นเนาะเฮากับบด้ลังเกียดเท่ากับยินดีเนาะเพราะว่าเฮาเป็นคนบันนอกเป็นคนจนคนคนหนึ่งเนาะ เทากะนี่แหละมีงวมีควายเนาะทุกคนมีไก่มีเป็ดถูกอย่างที่เอามีเนาะมีนะ้นองน้องป้าแนละ้วกะมีสว่วนเนาะมีไก่เนาะไก่กนะหลายพอสมควรเนาะทุกคนแต่มีสว่วนหมักถั่วเนาะนี่นี่คือสว่วนหมักถัวนะ่วเนาะทุกคนนี่เนาะนมันกำลังเริมมากเนาะทุกคน ม,มีก็มีสชืกมีมะพริกมีต้นกล้วยแล้วก็มีเัืวว่น,นี้เนาะนามกอกเนาะทุกคนที่เฮาใส่ทุกมือเนาะน,นี่แล้วเนาะทุกคนนามกอกววน,นี่แหละมีสวนมักแต้งเนาะส่วนเตงก้าเนาะทุกคนนี่แล้วก็ต้นหอมหรือว่าผักผักกาดหอมเนาะผักกาดหรือว่ามีทุกอย่างเนาะบาซานปลูกทุกอย่างเนาะเพื่อสิได วัยวัยกินเนาะหรือว่าไว้คายกับวาแมนเนาะกับมี่ขอกายเนาะขอก่ก็แบบบานๆเนาะขอกเป็ดเด็ดเนาะอยู่หันอยู่หน้าเนาะบุรีอยู่บ้านเพราะว่าเบาสันอสีเบาสันอยู่อยู่หน้าเนาะบุรีบุรีอยู่บ้านนี่เนาะนี่ต้นหอมนี่ผักซีลาวนี่ผักกาดเนาะนี่นี่แหละชีวิตของเบาสันมากแบบนี้เนาะ ส่วนมักแต่งกะคือว no. no. ่าอะไรเนาะมันเลืองแล้วมันเริ่มมันมืดเลยเนาะที่ประชานเอาลงนี่เนาะพอได้คายเนาะต้นกระโฟดนี่ก็คืออยู่อยู่ฝั่งนั้นก็คือทงหายทงหน้านาะทุกคนวุ่นทงหายทงหน้าเนาะอันนี้ก็คือน้องสะเนาะทุกคนหรือน้องหรือน้องป้าเนาะนี่เนาะกะมืดชั้นนี้แล้วเนาะบ่มีย่างสีมารีวิวให้สิ fc เบิ่งเรือฐานผู้ชมเบิ่งเนาะ เแล้วเขากลับไปบังเทียงหน้าหรือว่าที่อยู่ของบาซา,น,น,าน,นเนาะเนาะมีไก่ขันอยากินไก่ก็กินไกน่เนาะทุกคนบริยากเนาะกินเป็ดก็กินเป็ดมีเปนะ็ดเนาะนี่เทียงหน้าแบบบ้านเนาะมีไฟสุราเซลเนาะทุกคนเห็นบ่ม มีแฟงสลาเซลเนาะทุกคนนั่นก็คือขอกแบ่เนาะทุกคนแบ่เฮากรมีเนาะหาโตหกโตนี่แหละงัวเฮากรมี่โมเฮากรมีเนาะทุกคนผู้เนาะโมมันกินห่ำอยู่เนาะนี่เนาะแต่กองมันสิบวิศสัตว์ไปได้เนาะนี่แบ่เฮากรมีเนาะนี่แหละนี่แบ่เฮากระลายโตเติมเนาะสี่หาโตเนาะลูกหน่อยมัน นี่เนาะเขาแบะกะมีอยู่มีทุกอย่างแต่ว่าบิมีแต่งเงินเนาะทุกคนอี่หายอยู่หน้าเนาะพี่เนาะนี่รถถ่ายน้ำกินกะไปสื่อไปสื่อจากโรงงานมาเนาะเรื่องน้ำดืม่มเนาะ แบบบ้านๆเลยเนาะที่ยงหน้าบาสาัสาานซาเนวเนาะอยู่หน้าเนาะบ่มีไฟฟา้ามีแต่แฟงโซลาเซลล์เนาะมีแต่ไฟโซลาเซลล์นี่แหละเนาะคนจนเนาะคนบ,นบ้านๆคนหนึ่งเพื่ออยากส้างคอมฟันเนาะเพื่ออยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะอยากส้างคอมฟันถ้าถ้าคอมฟันเป็นจริงเนาะทุกคนแบบว่าท้าคอมฟันของบาสาันเป็นจริงกะ เพาสานอยากได้ข้อแหลกก็คือเพื่อนเพื่อนหลืก็รถเนาะรถรถรถขี่นี่แหละรถกระบะบ,บอรหรือว่าแบบนี้ถาคอมฟันเป็นจริงถาคอมฟันบอเป็นจริงหรือว่าถาสิ่งที่เอาขาดเิงมันบอไปตามเอาขาดไหวนเนาะเอากะได้แต่ซัมนี่แหละสัมที่เห็นและนะ้วเนาะทุกคนถาคอมฟันเป็นจริงก็คือว่าแหละอยากได้บ้าน แล้วก็อยากได้รถคีแล้วก็อยากสร้างบ้านให้พ่อแม่หรือว่าขอบรั่วห้าแล้วเนะาะถามความฝันนะเป็นจริงถามความฝันบอเป็นจริงอะห้ากะเห็ดไปเรื่อยๆเนะาะห้าบโบห้าบโบเคยยอมแพ้เฮาบโเคยถอถอยหา้าสิสู้ไปตลอดสักวันหนึ่งมันอาจจะเป็นวันของหา้าเนาะนี่แหละสีวิตเบ,บาซา,านเนาะแบบบ้านๆ นะทุกคนบาซานก็บบราซิลี่ยังเนาะใส่ชีวิตแบบนี้กันเนาะบาซานก็มีความสุขสําหรับการใส่ชีวิตแบบแบบบันบานเนาะความฝันข่อยบอตอนนี้อยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะประวัติความยังไล่เนาะทุกคนนี่แหละเชียงหน้ากับบ้าใหญ่เนาะทุกคนในเนาะหนึ่ง เทียงหน่อยเทียงนาบ่วใหญ่ไปได้เนาะตอนนี้ก็เริ่มต้นก็บ่มียังไล่เนาะทุกคนมีแต่โทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะบาซารก็ยังบ่มีโน้ตบุ๊กหรือว่าบ่มีคอมพิวเตอร์เนาะมีแต่โทรศัพท์เครื่องเดียวได้เห็นยูทูปมานี่กันเนาะบาซารก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียว โปรแกรมตัดต่อกะคือว่าให้โหลดเอาในแอปสโต e หรือว่าเฟสโตเนาะทุกคนตัดต่อเองเนาะตัดต่อกะบาจจางคนบมมีเงินจ้างเนาะชีวิตคนเฮาความฟันอยากได้อยากมี แต่ว่าเฮาก็ต้องพยายามถ้าเฮาฟันอยากได้รถถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่ทําเฮาก็บ่ได้เนาะทุกคนถ้าเฮ็ดเอาทำสักวันมันต้องเป็นของเฮาเนาะทุกคนนี่เนาะน้องปลากับเป็ดเนาะเป็ดไล่ไปครัไปเบิ่งเป็ดเนาะเป็ดไก่ก็ไลยเนาะเฮาก็เลี้ยงไว้ทุกอย่างเพราะว่า อาหารบ้านเฮามันสีคนคางสีมีมีลายแต่ว่าเฮากับส่วนมากเฮ้าสีคนหาลายเนาะพวกมุดแดงขายมุดแดงพวกอันนี้เฮากัหากินขายมุดแดงบางที่ท่านบอกอยากไปหากะค่า,กาไกล้หน่เนาะเป็ดไก่เฮากับลายพอสมควรเนาะประมาณหาหกสิบตัวเนาะหรือว่า ห้าสิบกว่าเนี่ยแหละเป็ดกับสิบปลาเนาะแบบ่กับเจ็ดงัวกับหกควายบ่มีเนาะทุกคนมูกับตัวหนึ่งแม่ม่าอยู่เนาะกำลังขี่ออกลูกชิวิตบาลชานกับมี่แชนี้แล้วเนาะทุกคนที่อยากให้ทุกคนเบิงทุกคนสมเนะาะบ้านคนหนึงน่งเนาะขอฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะทุกคน ตัวยดันกันขึ้นน่ในเด้ออย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆคข้นแน่สวยสวยกดติดตามหลายๆคข้นแน่เพราะว่าอยากให้ผู้ติดตามมันไล่ขึ้นนะนะคาขาตอนฟันพงบอลสั้นเป็นจริงกับบอลสั้นชีช้างบ้านอยู่อยู่นี่แล้วเนาะทุกคนแล้วก็ซื้อรถแล้วก็ซีช้างบ้านให้พ่อให้แม่เนาะ เดี๋ยวเหาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ทั้งสองยูทูบบาวซา,านแซนแนลเนาะทุกคนบาวซานขอจบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปการรีวิวที่อยู่หรือว่าเที่ยวหายเที่ยงหน้านของบาวซานเนะาะบาวซานอยู่หน้าเนาะบ๊ายบาย